กรรมฐานโยมว่าตามไปเกสา เกสา โลมา นาคา นาคา ดันตา ตะโจ ตะโจ นาคา ดันตา โลมา เกสา สิ่งทั้งห้าประการนี้อยู่ในร่างกายของทุกๆคนที่นั่งอยู่ที่นี้ สิ่งทั้งห้านี้เรียกว่ามูลกรรมฐาน สิ่งทั้งห้าประการนี้เกสาเรียกว่าผม โลมาเรียกว่าขน นาขาเรียกว่าเล็บ ตะโจเรียกว่าหนัง ดันตาเรียกว่าฟัน สิ่งทั้งห้าประการนี้เอาฟันก่อน ฟันเนี่ยฟันที่เราเคี้ยวอาหารเนี่ยที่มันงอกอยู่ที่เหงือกทั้งเบื้องบนและเบื้องล่างทั้งสองอย่างนี้ เมื่อเมื่อวัยเด็กๆฟันมันก็แข็งแรงดี มาถึงวันหนึ่ง ฟันมันก็หัก มันก็ หมดอายุขนาดมันก็ต้องใส่ฟันใหม่ ผมก็เช่นเดียวกัน วันหนึ่งมันยังอยู่ในวัยหนุ่มวัยสาวก็ยังผมดำอยู่ ถึงวันหนึ่งมันก็งอก หนังก็เช่นเดียวกัน ถึงเวลามันก็เหี่ยว มันก็ปกติของมัน เพราะฉะนั้นสิ่งทั้งห้าประการนี้ที่มันสวยงดงามอยู่ได้ เพราะการตกแต่งของแต่ละบุคคล แต่ถ้าเราไม่ตกแต่ง มันก็ต้องเป็นไปตามธรรมชาติของมัน ถ้าเราคิดไปว่า ถ้าเรายังคิดว่ามันสวยงามอยู่ มันยังน่าใคร่น่าพิสมัยอยู่ อย่างนั้นยังไม่เป็นกรรมฐาน แต่เราคิดไปว่าสักวันหนึ่งความแก่จะมาเยือนเรา ทุกสิ่งทุกอย่างจะมาเยือนเราที่เราไม่ต้องการจะได้ จิตใจมันก็น้อมไปสู่ในกรรมฐานได้ ทำให้จิตใจ มีสมาธิได้ เพราะฉะนั้นสิ่งทั้งห้าประการนี้ขอให้เราคิดไว้ว่ามันเกิดมาจากไหน มันเกิดมาจากปุปุโพโลหิตทั้งนั้น ผมสักเส้นหนึ่งเนี่ยของญาติโยมที่นั่งอยู่ที่เนี้ย เราจะพูดว่าคนที่จะบวชสี่คนเนี่ยท่านโกนโกนผมหมดแล้ว โยมที่นั่งที่นี้นั่งอยู่ที่นี้ยังมีผม บนศีรษะอยู่ ผมสักเส้นหนึ่งร่วงไปในภาชนะที่โยมกินข้าวอยู่ โยมก็อาจจะไม่อยากจะทานแล้วจานนั้นข้าวนั้น ทั้งที่เป็นผมของตนเองอ่ะ นี่คือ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 เรียกว่าเป็นปฏิกูลแล้ว เพราะมา เล็บก็เช่นเดียวกัน ถ้าเราไม่ตัดไม่ชำระให้มันสะอาดไม่สะอาด มันก็สกปรกเลอะเทอะ เพราะฉะนั้นสิ่งทั้งห้านี้ ถ้าเราคิดว่ามันสวยงามไม่เป็นกรรมฐานนะ แต่ถ้าเราคิดว่าสักวันหนึ่งมันจะเป็นเช่นนั้น มันเปลี่ยนแปลงไปได้ มันก็เป็นกรรมฐานได้ เพราะฉะนั้นเมื่อพวกเธอถึงที่คำว่าพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิแล้วก็สามารถที่จะเป็นสามเณรได้ แต่สิ่งทั้งปวงที่เกิดขึ้นมานี้ ขอให้ทำความเข้าใจว่าเมื่อมันเกิดขึ้นได้ มันก็ดับได้ เกิดขึ้นอยู่ แล้วมันตั้งอยู่ แล้วมันก็ดับไป โยมทั้งหลายที่นั่งอยู่ที่นี้ เกิดมาแล้ว ตั้งอยู่คืออายุเริ่มขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วถึงเวลาหนึ่งก็ดับไป ไม่ว่าใครทั้งนั้นมันเกิดขึ้นอยู่แล้วก็ดับไปทั้งนั้น เราขอให้คิดไว้ว่าสิ่งทั้งปวงที่ได้พูดมาสักครู่นี้มันเป็นอนัตตา เป็นสิ่งที่เราบังคับไม่ได้ โยมบังคับได้ไหม บังคับว่าอย่าแก่นะ บังคับไม่ได้ อย่าเจ็บนะ บังคับไม่ได้ ถ้าบังคับได้ ไม่ต้องมีโรงพยาบาล ไม่ต้องมีหมอ เพราะเราไม่เจ็บไม่ป่วย ขอคิดว่าทุกอย่างเป็นอนัตตา ไม่สามารถที่จะสั่งบังคับบัญชาสิ่งทั้งปวงได้ ท่านตรัสไว้ว่า มือและเท้ายสะอนัสวาหัตถปาดา สักวันหนึ่ง มือและเท้าเหล่านี้ มันไม่เป็นไปตามที่เราคิด ปัจจุบันนี้โยมเนี่ยนั่งพนมมือเนี่ยพนมมือได้ เอามือลงได้ ชูมือได้ ทำอะไรได้ แต่สักวันหนึ่ง มือและเท้าเราเนี่ยมันไม่เป็นไปตามอำนาจที่เราสั่ง ใจมันสั่งไป แต่มือมันไม่ไป เพราะร่างกายเรามันชรา มันเป็นอนัตตา เราสั่งไม่ได้ เมื่อสั่งไม่ได้ มันก็เกิดเป็นยสะอนัตตวาอย่างที่กล่าวมาแล้ว เพราะฉะนั้นจึงขออนุโมทนากุศลทาน กุศลจิตที่พวกเธอทั้งสี่ที่จะเข้ามาเป็นสาธายาทเป็นสาขาทายาทของพระพุทธศาสนา จะกี่วันก็ตาม แต่เมื่อบวชขึ้นแล้ว เราก็ทำความดี แยกแยะความดีออกจากความชั่วให้ได้ ทำจิตใจให้เป็นบุญเป็นกุศล พ่อและแม่ได้ พูดถึงปัจจุบัน มันมีว่า สมัยพุทธเจ้า มีคนทำจานแตกถ้วยแตกอย่างนี้แหละ พระสารีบุตรท่านก็บอกว่าสิ่งทั้งปวงมันแตกเป็นธรรมดา มันแตกได้ มันร้าวได้ มันชำรุดได้ นี่เหมือนกันมันกองกลางเมื่อกี้เนี่ย มันก็ชำรุดได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นชีวิตเราก็ชำรุดได้ สลายได้ สักวันหนึ่ง เราก็ชำรุดสลายเหมือนกัน เพราะฉะนั้นพวกเธอทั้งหลายทั้งสี่ มาตั้งทำตั้งใจทำความดี ก็จะนึกถึงความดีไว้เป็นที่ตั้ง ความดีอันนี้จะเป็นบุญเป็นกุศล ตอบสนองไปให้แก่พ่อแม่ญาติพี่น้อง และท่านทั้งหลายที่นั่งอยู่ที่นี้ จงอนุโมทนาบุญกุศลกับท่านทั้งสี่นี้ไปด้วย การที่เราอนุโมทนาบุญกุศลกับคนอื่น เราก็ได้บุญด้วย บุญนั้นได้หลายประการคือหนึ่ง ทำเองก็ได้ อนุโมทนากับคนอื่นก็ได้ เออ คนนั้นเขาบวชนะ เออ ยินดีกับเขาด้วย คนนั้นเขาทำความดีนะ ยินดีกับเขาด้วย มันก็เป็นบุญ ถ้าคนอื่นเขาทำความ เออ ถ้าคนอื่นเขาบวช เขาทำความดี โอ้ย ไม่น่าบวชเลย บวชทำไมอย่างเงี้ย มันไม่ได้บุญ ไม่ได้กุศล เราได้บาป แต่คนบวชเขาก็ได้ เขาก็ได้บุญ เหมือนกับเราบอกกับโยมกันก็ได้ว่า หนึ่ง จิตใจของมนุษย์เราเนี่ย ถ้าเมื่อเห็นคนอื่นได้ดี เห็นคนอื่นร่ำรวยกว่าเรา เห็นคนอื่นมีความสุขกว่าเรา เราต้องอนุโมทนายินดีกับเขา เออ เขารวยก็เรื่องของเขา เราจนก็เรื่องของเรา เรารวยก็เรื่องของเรา ก็ไม่ได้เกี่ยวกับเขา แต่ถ้ายังตามใด ถ้าเราไปคิดว่า ไม่น่าจะรวยเลยเราน่าจะรวยกว่าเขา ไม่น่าจะสวยเลยเราน่าจะสวยกว่าเขา อย่างนี้จิตมันเกิดความริษยาขึ้น แล้วใครที่เป็นทุกข์ เราเองเราเป็นทุกข์ คนที่เรากล่าวถึงเราคนที่เราเพ่งเล็งถึงเขาไม่รู้เรื่องเลยนะ เหมือนอย่างเราไม่พอใจใครสักคนหนึ่งเนี้ย คนที่เราไม่พอใจเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องอะ เราเป็นคนรู้เรื่องเราเป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นขอให้ท่านทั้งหลายทั้งสี่เนี่ย หรือญาติโยมที่นั่งอยู่ที่นี้ จงเอาไปประพฤติปฏิบัติวันหนึ่ง สิ่งทั้งปวงเกิดขึ้นมา มันไม่คงแท้แน่นอน สักวันหนึ่ง มันก็ต้องละจากโลกนี้ไป ไม่ว่าอะไรก็ตาม เหมือนกับคนมีเงินเนี่ย เงินเนี่ยบางครั้ง มันก็ไปก่อนเรา เรายังไม่ตาย บางครั้งเงินเราก็ไปก่อนเงิน ก็เลือกเอาทั้งสองอย่างเนี่ย หนึ่ง มีเงิน เรามีชีวิตอยู่ เงินหมดไปแล้วไม่มีใช้ กับเราตายไปแล้ว แต่เงินยังอยู่ก็เป็นประโยชน์แก่คนอื่นต่อไป เพราะฉะนั้นให้เธอทั้งหลายตั้งใจที่จะบวชในวันนี้ แท้ที่จริงการสอนนาค เขานิยมกันว่าครูบาอาจารย์ว่าไม่ได้สอนเฉพาะนาค สอนโยมที่นั่งอยู่ด้วย โยมได้ยินเปล่าไม่น่าจะได้ยินนะเพราะมันมีติดไมค์อยู่นะ ใช่ไหม โยมโยมก็ต้องต้องทำเหมือนที่ที่สอนตะกี้นี้ แล้วก็อย่างน้อยก็มีสติเตือนใจอยู่เสมอ นึกถึงเตือนญาติโยมทั้งหลายที่นั่งอยู่ที่นี้ โยมมาอยู่ต่างประเทศ อาตมานี่นานๆมาที ไม่ใช่ไม่ใช่นานๆมาทีนะ นานๆมาที คือขอเตือนไว้ว่าหนึ่ง อย่าใช้ชีวิตด้วยความประมาท ต้องใช้ชีวิตด้วยมีแบบมีสติ ถ้าใครชีวิตใช้ด้วยความประมาท ชีวิตเราจะไปไม่รอด ไปรอดก็แบบไปรอดแบบมันไม่ค่อยจะสมบูรณ์เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นความไม่ประมาทนี้จะทำให้ชีวิตของเราไปได้อยู่ในสังคมได้ แม้แต่คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ครั้งสุดท้ายที่พระองค์เสด็จดับขันธปรินิพพาน พระพุทธเจ้าตรัสสอนเรื่องประมาทว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงอยู่ชีวิต และจงใช้ชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาทเถิด ดังนี้นี่คำสอนพระพุทธเจ้าครั้งสุดท้ายนะ ก่อนที่จะเสด็จปริเสด็จดับขันธปรินิพพาน เพราะฉะนั้นจึงเตือนท่านนาคทั้งสี่คน และก็โยมที่นั่งอยู่ที่นี้อย่าอยู่กันด้วยความประมาท ถ้าอยู่ด้วยความความอยู่ที่ความประมาทแล้ว ท่านที่เขากล่าวว่าหนึ่ง คนที่ประมาทนั้นเหมือนคนที่ตายไปแล้ว ตายอย่างไร คือตายจากคุณงามความดี คือไม่รู้จักคุณงามความดีเป็นอย่างไร คนที่ไม่ประมาทนั้น เหมือนคนยังไม่ได้ตาย คือเหมือนอย่างไรคนหนึ่ง แม้จะตายไปนานแล้วหลายๆปีเนี่ย คนก็ยังกล่าวถึงฝันถึงอยู่ ว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ความดีความงามของเขา แต่คนที่ประมาทแล้วเนี่ย มีชีวิตอยู่ก็เหมือนกับคนที่ตายไปแล้ว ตายจากความดี ตายจากคุณงาม คุณประโยชน์ต่างๆ เพราะต่อไปนี้พูดพูดมากเดี๋ยวโยมจะรำคาญเยอะ <laughs> ต่อไปนี้จะได้มอบผ้ากาสายะให้แก่พวกเธอทั้งสี่ได้บรรชาเป็นบรรพชาเป็นสามเณร